นี่
หมุนเบิ่ง
ติดอยู่หม่องพี่หม่องเดียวข้างหลังบ่ติด
ใส่เจ้าหมุนไหมเบิ่ง
ได้อยู่นี่ แต่ก็ติดคือเก่า
มันติดตรงไหนวะ
ติดอยู่ปลายพี่
ใส่มันติดใส่หมุนเบิ่ง
โอ้ยางแถวบ่ดูด
ติดตรงไหนวะ ใส่หมองมันติดอยู่นี่ซ่องให้เบิ่งบอกก่อน
อันนี้มันยกได้เนาะ
มันมีหม่องตีถลอกเด้มี
มันมืด
ต้องหมุนตัวนี้เลย
นี่ครับเกียร์ตัวนี้มันติดต้องเอาไปเกียร์ออก
แซมแซมเอาคลิปล็อกให้มึงจะไป
ฮะ คิมล็อก
เออ
นี่ค่ำแล้วครับ มืดมือ เอา เสร็จละ มืดมือเลยนะเจ้า
อืม
ฮะ
อืม
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้มันก็ติดบอกนี่ว่าเจ้า
แน่นอน
นี่มัน
มันสีกับอย่างเงี้ยสีกับเสือมันเหรอ
เออ มันคือว่าตรงกันวะ
ตั้งบ่ได้มั้ง
นี่แหมมันถูเสือมันจังซี่แหม
มันไม่ได้สูน
เขาเอาลงมาก่อนบ่เฮา
ถอดก่อน แจนะสี่สิบสาม
ถอดใจ
นี่แล้ว มาถอดเบิ่ง ลองถอดลูกไอ้ตัวนี้ออกก่อนเบิ่ง
บ่เอาแต่เสือลงมาหมุนเรื่องเบิ่งแหม ตัวสิถอดตัวนี้มันจะมีประโยชน์หยัง
ลืออีกแล้ว ต้องถอดออกมาดูใหม่ครับ มัน
ถ้าเราถอดตัวนี้ปั๊บ
มันสีเสือ
มันสิเล่นได้ไหม
ถอดตัวนี้
เราก็ต้องหานี่มาอีก ถ้าเราถอดได้เลยปั๊บ มันสิมีระยะมันอยู่นะ
เบอร์หยังวะ
ถ้ามันหมุนได้เราก็ต้องหาบ่นี้ใหม่ ต้องเคลียร์ออก
อันนี้ถอดออกเลยบ่
ลองกันเฮาเฮา เฮายกคอนี่ลงมามาลง
นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้ว
ถอดตัวนี้ได้เนาะ
เอาลองเบิ่ง
เอาลงมา
เดี๋ยวไปดูมุมเดิม
ว่ามันเศร้าเผือเลยได้ครับ มันสิบ่แล้วอีหลีบ่
สงสัยสิบ่แล้วว่ะ เขาว่าลงก่อนดีกว่าเจ้า
ลือออกอีกแล้ว
ลงมัน คัด คัด
ครับ
คัดมันวะ
เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งข้างล่างแก่งๆนี่นะ
เขาตั้งบ่ได้นี่ เบิ่งส่ง แม่นบ่ เขาลงไปเชื่อมเมืองใต้เลยบ่ ตั้งแม่งข้างใต้เลย
ลงเช่าลงไปหาข้างในดู ลงไปข้างล่างเลย
ลือออก <coughs> เอออย่างสีคือเบิ่งของของ
เดี๋ยวเช่าเอาพวกนี้ก่อน มันถูเหมือนมันถูปอกอันนี้ไหม เอ้าบัดนี้มันคือของเด้อโอ้นี่
เอออย่างสีคือบ่ นี่
โอ้
คิดไป
ทูอันไหน
ล่าง
นี่ ปอกมันบ่กลมไหมเพราะว่ามันบ่คือของศูนย์เนี่ย เพราะว่าถ้าของศูนย์นี่มันสิมันสิมวนเลยน่ะอันนี้เห็นบ่
เขาต้องเจียบ่
บ่ได้ลองแต่แรกเนาะ
เขาต้องเจียบ่
ตีขอบเลยวะ ถ้าต้องเจียจานนี่ออกหน่อยนึง
จานเสือนี่นะ
เออเพราะว่าอันนี้มันมันเฮาซื้อตามท้องตลาดเด้กับเกี่ยวมันมันมันบ่คือของศูนย์เนี่ยเนี่ยมัน ตัวนี้ตัวนั้นบ่บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง ให้เฮ็ดจั่งใดบัด
ดึงออกข้างล่างเลยเฮาเฮาถอดตัวนี้ดึงออกข้างล่างเลย นั่นบ่ตัว
ได้เจียบ่นี่บ่ไหนบ่เนี่ย
เออนี่เจียจานนี่เจียลบคมลบมันออกจังหน่อย
เจียเกียวนะ
เออเจียบ่บ่มันเกี่ยวได้นี่ไอ้
จานเออ
จานตัวห้องเห็นไหม
มาจัด
แม่นบ่ว่าเฮาว่าแม่นเด้จัง
ไปเจีย
มีไฟฉายอีกอันนึงบ่ส่องให้ดีๆเบิ่งดู
เอ้ย
เออส่องเบิ่งดู ถูหม้องใดวะ นี่บ่ ถ้าเจียออกหลายเม็ดเข้ารูอดออกได้บ่นี่
เอา ถอดตัว
มันบ่ไปเด้อจัง
ติดตัวนี้บ่
เสียเสียพ่อใหญ่มันติด ลูบๆออกนิดหน่อย
อืม
อืม
เนี่ยมันบ่ไปเนี่ย
หึ
มันบ่ไป เดี๋ยวดึงเกี่ยวออกมาเบิ่งก่อนถูปานนี้ก็สิเห็นห้อยอยู่ตัวเนาะ
อืม
ติดอยู่นี่ติดอยู่ล่าง
แม่นบ่ นี่เขาว่าติดขอบเลย ถ้ามันนี่เฮาก็เจียลบลบอันนี้ออกจักหน่อยหนึงแหมแต่ว่าเจียออกหลายบ่ได้เด้เม็ดเขาออกล่างเด้
อืม แม่น
เบิ่งว่า
มันติดบนไหนวันนึง ติดบนหนึ่งไหมเนาะ
เอาเอากุญแจมาถอดนี่มาอันนี้เบอร์ยังอาจารย์
เบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสาม
โอ้
บล็อกเบอร์สิบสามอยู่ไหนเนาะ
เฮียจะนาบ
<chuckles> พี่ตะแม่งโคตรเกียร์
นี่นี่ลูกบอก
เบอร์สิบสามไหม
เออ เอาหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ใจเย็น
อยู่ข้างหลัง
เอาไปเจียง อู้
อยู่ไทยนั่น ซื้ออัน ผ้าเตียบดำมาให้แน่ เอาไปอยู่ร้านขายของอ่ะ มีมีเตียบดำ ไปซื้อยังอ่ะ เออเออเออโอ้นี่ละ
ตัวเทิงเขาแต้มแล้วไหมมันบ่อยากถอดออกนะ ถอดข้างล่างเลย
ได้เบิด
แต่มันบ่มีน็อตเนาะเขาบ่ได้ใส่น็อตก็ใส่น็อตก็สิเอาออกข้างน็อตอยู่
ได้หมดถ้าสดชื่น
เห็นบ่ มีห้อย
เป็นไง
นี่เด้ห้องถูก
เฮ้ยเอาตัวดูดไปดูดวิ่นออกเจ้าเอาตัวนั้นออกมานำเกียร์ให้อันตัวนั้นเฮา เอาไว้จ้ะ
เออ
เนี่ยห้องถูก
นั่นนั่นเอามาแล้ว
โอ้มันก็สิเอาลงมาได้
ติดยังอีก
เอาว่าเจียได้แค่นี้ก็ได้นี่
มาคันว่าซั่น
เพราะว่าเพราะว่ามันมีใบตัวเทิงเด้
ใบ ใบปริญญา ใบเอียงบาทางกะ
เอาเอาไฟฉายมาส่องมากันเอาไฟมา
เบอร์ยี่สิบสี่ได้ให้
เดี๋ยวบอกมึง
เอาเอาเอา
ไอ้เกี่ยวว่าน่าจะถูนะ
ถูถูอันนั้น
นี่แหล้วเนาะนี่
แม่นมาเกียร์เลย
จะว่าบ่
แม่น เออเงียบมือกูซะ
เฮาก็สิเฮ็ดเครื่องมืดๆนี่นะมันก็สิเฮ็ดมื้ออื่นเช้าหรือยังไง
นี่ละ บ่ได้มือดอกเดี๋ยวมันไฟมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เห็นบ่ว่ามันถูนำนี่นะ
อืม
เนาะ เจียออกจักน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าปอกนี่มันบ่ได้ศูนย์คือจังเฮาซื้อของแท้เด้แม่นบ่เฮาซื้อท้องตลาดเนาะ
แม่น บ่มันมัน
มันมันตีบ่กลมนำ
มันอันนี้นะมันติดขี้ติดหยังน้ำขางสิ แต่เบ้อ ไม่กู
ที่จริงบ่อยากเจียจานนี้เด้ถ้าเจียจานนี้เขามันสิออกนะ
จังว่า
ที่จริงข้อยอยาก เนี่ย
เกียร์ได้ก็คือเก่าเกียร์นี่ก็ออกคือเก่า แม่นบ่
แม่นอยู่ ที่จริงมันฝืดน้อยเดียวจังซี่เอ้าเจียจักหน่อยไป
มา
ไม่เจียไปแล้วดอก นี่ห้อยมันนี่น้ำมันลดนี่ หนามันบ่เสมอน้ำ น้ำ
ถอยเด้อ
เจ้ามานั่งทางพี่เนี่ย อันนี้ไม่นี่
เดี๋ยวมาเจอ ได้บ่ ได้บ่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
เออโอ้ยทางกัน
โอ้ โห
โอ้
<laughs> สวัสดีครับ <laughs>
เดี๋ยวเขามา